การกลัวการอยู่คนเดียวนะคะ เป็นเรียกว่าปัจจัยหลักเลย เป็นหัวใจหลักเลยที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนยอมอยู่ในความสัมพันธ์เน่าๆค่ะ ยอมอยู่กับผู้ชายที่เขาไม่ซื่อสัตย์หรือเขาไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติสิ ให้เป็นกินน้ำใต้ศอกบ้าง หรือขอมีสองบ้านบ้าง อย่างเงี้ย เรียกว่าไม่ให้เกียรติแล้วนะ การที่ผู้ชายรักใครสักคนน่ะ เขาจะให้เกียรติ คือเขาจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ทำให้ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกว่าเขารักเธอคนเดียว นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ผู้ชายขอมีสองบ้านเนี่ยนะคะ ไม่ได้แปลว่าเขารักใครมากกว่าใคร บางทีเนี่ย ผู้หญิงสองคนพยายามจะหาคำตอบ เอ้ยเขารัก เมียน้อยมากกว่าฉันหรือว่ายังไง ส่วนเมียน้อยก็บอกรักอีบ้านใหญ่นั่นมากกว่าฉันได้ยังไง จริงๆแล้วคนที่ขอมีสองบ้านไม่ได้รักใครเลย แล้วไม่ให้เกียรติผู้หญิงด้วย เพราะว่าเขาทำลายลดเกียรติผู้หญิง จากผู้หญิงที่เป็นภรรยาหลวง จากที่เป็นคู่ชีวิตกลายมาเป็นแค่ choice เป็นแค่ตัวเลือกของเขาหนึ่งในตัวเลือกของเขาว่าวันนี้จะเลือกกับบ้านนี้ วันนี้จะเลือกกับบ้านนี้วันนี้ฉันจะเลือกนอนกับผู้หญิงคนนี้ วันนี้ฉันจะนอนกับผู้หญิงคนนี้ นั่นคือการลดเกียรติจากภรรยาสู่ตัวเลือก หรือบางทีใช้ว่าของตายเนาะ ฉันอยากกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าฉันเบื่อรสชาตินี้ฉันไปนอนไปมีคู่นอนอีกคนหนึ่งเป็นแค่คู่นอน แต่ว่าส่วนใหญ่ภรรยาจะเป็นคู่ชีวิต แต่ไม่ว่าจะเป็นคู่นอนหรือคู่ชีวิต การกระทำเยี่ยงนี้ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้หญิงสองคนนะคะ ทั้งเมียหลวงทั้งเมียน้อย อย่า เวลาเขาอยู่กับใครหรือเขาเลือกใคร ท้ายที่สุดแล้วบางทีความสัมพันธ์สามเศร้าเนี่ย รักสามเศร้ามันจะจบก่อน สมมติว่ามันจบลงเหลือคนเดียว เหลือคนเดียว หลายคนอยากจะถามครู เฮ้ย แล้วมันจะจบที่ใครอะครู บาง <coughs> คนลุ้นให้เมียหลวงชนะ บางคนเลือกเชียร์ให้เมียน้อยชนะหมด บางทีเราจะได้ยินคำนี้ เคยได้ยินคำไหม เชียร์อะไรนะ ทีมเมียหลวง ทีมเมียน้อย ทีมยายนั่น ทีมยายนี่ ขอโทษนะ ไอ้ที่บอกว่าทีมยายนั่น ทีมยายนี่ ไอ้เราไปเชียร์ให้เขาชนะ ขอโทษนะ ไม่มีใครชนะ ไม่มีใครชนะ ดูปากนัชชานะคะ ไม่มีใครชนะ มีแต่แพ้ แพ้ และแพ้ค่ะ แม้กระทั่งผู้ชายเองก็แพ้ แพ้อะไร แพ้ภัยตัวเอง ชีวิตล้มเหลวนะ จากผู้ชายคนหนึ่งที่เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่รักเขาแบบสุดชีวิต ยอมสละทุกอย่าง ยอมแต่งงานด้วย ยอมทิ้งหน้าที่การงานมาเป็นมนุษย์แม่ ยอมทุกอย่าง จากผู้ชายคนนี้ที่มีผู้หญิงที่รักเขามากที่สุด สุดท้ายเมียหลวงไม่เอาแล้วค่ะ ไม่รักแล้วค่ะ ถ้าจะอยู่ด้วยก็อยู่ด้วยเพราะหน้าที่ เพราะเธอเป็นพ่อของลูก เธอต้องรับผิดชอบลูก จะนัดเจอกัน เอาพาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์ พาลูกไปกินข้าว วันกงวันเกิด เขาทำตามหน้าที่ เขาไม่รักคุณแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผู้ชายก็สูญเสียค่ะ สูญเสียผู้หญิงที่เคย ต้องใช้คำว่าเคยรัก เมียหลวงทุกคนเมื่อรู้ว่าสามีนอกใจแล้วเขารักไม่เหมือนเดิมเขาไม่รักแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น ผู้ชายก็แพ้ค่ะ แพ้3เลยเรียกว่าเป็นการหายนะหายนะหมู่ นะคะเมียหลวงสมมติได้ไปชนะสมมติว่าเมียน้อยไปมีคนอื่นเมียน้อยนอกใจหรือเขาตัดเมียน้อยเขาบอกผมเลิกแล้วเขาตัดเมียน้อยเลือกกลับไปอยู่กับเมียหลวงบางคนบอกอุ้ย เมียหลวงชนะทีเมียหลวงบอกเมียหลวงชนะไม่ได้ชนะค่ะเพราะเมียหลวงเนี่ยหลังจากที่ผู้ชายนอกใจไปแล้วนะไปมีผู้หญิงอื่นไปอยู่กับคนไปนอนกับคนอื่นมาแล้วกลับมาหาตนนั้นผู้หญิงคนนั้นจะไม่มีวันลืมบาดแผลนี้ไปตลอดชีวิต ไม่ลืมความทรยศนี้ไปตลอดชีวิตผู้หญิงคนนี้จะไม่มีวันรักเขาเหมือนเดิมหรือไว้วางใจเขาเหมือนเดิมอีกเลยจะไม่หลับสนิทอีกเลย จนกว่าที่ครูบอกบางทีบางคนต้องมาสะกดจิตเพื่อให้หยุดรักเพราะถ้ายังรักแล้วจบเจ็บแน่นอนนะคุณเคยนอกใจเขาผู้หญิงบางคนนะพอผู้ชายใส่รองเท้านะเตรียมท่าจะออกจากบ้านไปนะบางทีเขาแค่จะไปซื้อน้ำอัดลมที่เซเว่นนะ ผู้หญิงคิดละมันจะไปไหน มันจะไปหาใครมันนัดเจอกันใช่ไหมเห็นไหมว่าความไว้วางใจไม่เหลือแล้วนะคะ เครดิตผู้หญิงที่รักเขามากที่สุดไม่เชื่อใจเขาอีกแล้วเขาก็เสียหายนะเมียหลวงก็จะไม่ได้มีความสุขเหมือนแก้วที่มันไม่เคยร้าวอ่ะมันเนียนไปหมดเลยมันเป็นแก้วที่แบบแต่พอมันร้าวแล้ว มันจะไม่ใช่แก้วใบนั้นอีกแล้วแก้วใบที่เนียนอีกแล้วนะมันพร้อมจะแตกใส่น้ำร้อนใส่น้ำเย็นต้องคอยระวังแล้วทีเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอกใจอย่าผู้ชายอย่าคิดว่าเป็นแค่การลองเพื่อนชวนไอ้คนนั้นก็มีเมียน้อยไอ้คนนี้ก็มีเมียน้อยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเยอะ ไม่ได้เพื่อนเยอะ คุณจะไม่เหลือใครเลยนะ เมียที่เคยรักคุณเขาจะไม่รักแล้วอ่ะข้อหนึ่งถ้าเขาเลือกเมียหลวงเมียหลวงก็ไม่ได้ชนะ แล้วถ้าเขาเลือกเมียน้อยอ่ะเขาเลือกเมียใหม่อ่ะ เขาไม่เอาเมียหลวงแล้ว สมมตินะบอกเอ้ยทีเมียน้อยเมียน้อยชนะก็ไม่ชนะอยู่ดีค่ะ เพราะว่าครูทำงานตรงนี้ทำไมครูจะไม่รู้เวลาที่ผู้ชายไปเลือกผู้หญิงใหม่ไปเลือกเมียใหม่ โอกาสที่เขาเลือกเมียใหม่มีสูงกว่าไม่ได้แปลเพราะว่าเมียเก่าไม่ดีผู้หญิงบางทีเมียหลวงชอบคิดว่าตัวเองไม่มีค่าเขาไปเลือกคนอื่นไม่ใช่เขาเลือกผู้หญิงคนใหม่เพราะเขาเบื่อคุณ มันของใหม่ไงเอาง่ายๆนะคุณ iPhone 2 รุ่นมาวางให้คุณรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่คุณเอาอะไรอ่ะ คุณเอารุ่นใหม่ถูกไหมเพราะคุณเบื่อของเก่า ถูกป่ะ พออันนี้มา ใช้อันนี้มาหลายปีแล้วเบื่อนี่รุ่นใหม่มาก็ต้องเอาของใหม่สิเพราะฉะนั้นเขาก็ไปเลือกผู้หญิงคนใหม่ไง เพราะว่าเขายังไม่ได้เบื่อ ไม่ได้แปลว่าวันหน้าเขาจะไม่เบื่อนะวันนี้เขายังไม่เบื่อใช่ป่ะเสร็จแล้วไงป่ะเสร็จแล้วพอไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคนใหม่ กระทำ เขาจะร้อนรนมากเวลาที่ผู้ชายกลับไปหาเมียเก่า บางทีเขาไม่ได้กลับไปอะไรเขากลับไปหาลูก เขาอาจจะไม่รักกันแล้วเผลอๆเมียเก่าอ่ะมีคนอื่นไปแล้วด้วยเมียเก่าไปมีผู้ชายใหม่แล้วด้วยแต่ว่าเขายังมี เขาเรียกอะไรโซ่คลองเนาะโซ่ทองไม่ใช่โซ่คลองโซ่ทองคล้องใจบางทีอ่ะ เขาต้องไปงานเขาเรียกอะไรนะลูกแต่งงาน ลูกวันเกิดลูกวันเด็กวันพ่อวันแม่ลูกอยากจะไปเที่ยว ไปดูหมูเด้งไปดูอะไรลูกอยากไปทะเลลูกบอกอยากให้พ่อแม่ไปพบหน้าพบตาเขาก็ไปกับลูกแล้วก็เมียเก่า โอ้โหเมียใหม่นั่งไม่ติดครูบอกได้เลยเพราะครูได้ยินจาก เขาคนที่เล่าให้ครูฟังก็คือ อดีตภรรยาที่เลิกไปแล้วเนี่ย โทรหาถี่ๆโทรหาถี่ๆโทรหากลับหรือยังไปหรือยังทำไมไปนานจังเห็นไหมว่าเพราะว่า วัวเคยค้าคือคุณกลัวนะคนที่เป็นเมียใหม่ที่ได้ไปใหม่เนี่ยก็กลัวว่า เกิดมันไปค้างกันค้างแรมไปกันบางทีไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันบางทีไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันไปค้างด้วยกันแล้วก็มีแบบเนาะ เกิดว่าคนมันเคยนะมีอะไรกัน หวงดิระแวงดิ สลับบทบาทกันไงคือตอนแรกอะเมียหลวงอะนะตอนที่คุณเป็นเมียน้อยเนี่ยนะ เมียหลวงเขาหวงระแวงสามีว่าจะไปนอนกับผู้หญิงตรงนี้เสร็จแล้วพอเขาเลิกกันแล้วเขามาแต่งกับคนใหม่คนใหม่เนี่ยนะ เมียใหม่คือเคยเป็นเมียน้อยเห็นไหมเวรกรรมมันทำงานแบบนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์มันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นหลักเหตุและผลนะคะพอผู้หญิงคนใหม่ตอนนี้ไม่ใช่เมียน้อยแล้วจ้ะเป็นเมียที่ถูกต้องแล้ว เขาเลิกเขาไปหย่ากับเมียเขามาแล้วเขามาอยู่กับคุณแล้วแต่พอเขามีกิจกรรมที่ว่าลูกอยากไปญี่ปุ่นลูกอยากไปไหนแล้วเขาต้องไปกันพ่อแม่ลูกเขาไปกิจกรรมด้วยกันเขาไปค้างด้วยกันคุณนั่งไม่ติด ต่อให้เขาไปหากันอ่ะวันบางทีเขามีสัญญาต่อกันไม่ใช่สัญญาใจนะเป็นสัญญาที่แบบคุณเข้าใจไหมสายเลือดอ่ะพ่อแม่ลูกอ่ะ ลูกอยากเจอพ่ออาทิตย์ละหน บางทีเขาตกลงกันตอนหย่านะเจอพ่ออาทิตย์ละหนเดือนละ2หนเลยพอเขากลับไปเขาก็มีการบทสนทนาคุณน่ะนั่งไม่ติด ถ่านไฟเก่ามันจะติดหรือเปล่ามันจะปะคุหรือเปล่าเพราะว่ามันมีมาแล้วค่ะมีมาแล้วแล้วศาลก็ส่วนใหญ่ก็จะดูว่าก็ไปหาครอบครัวมันมีเคสนี้ค่ะคือสามีภรรยาก็เขาอยู่กันมาไงแล้วผู้ชายเบื่อเมียมันก็แค่เบื่อเมียป่ะแล้วก็ไปเจอผู้หญิงใหม่แต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าตอนที่แต่งกับเมียไม่ได้จดทะเบียน แต่งเฉยๆนะแต่ไม่ได้จดทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย ด้วยความที่หลงเมียใหม่ไงหลงของใหม่เวลาเราอยากได้คือผู้ชายเขาอยากได้อะเขาก็เลยทำทุกอย่างอะงั้นผู้หญิงใหม่บอกอะถ้าเธอไม่ได้จดทะเบียนกับมันนะถ้าเธอเลิกกับมันมาอยู่กับฉันให้เธอจดทะเบียนกับฉัน ผู้ชายก็จดทะเบียนกับ เดิมที่เป็นเมียน้อยเป็นมือที่3ต่อไปเป็นเมียใหม่ก็เลยจดทะเบียนกับเมียใหม่แต่พอจดทะเบียนกับเมียใหม่แล้วไปอยู่กับเมียใหม่ไปอยู่กินกันสามชั้นสามีภรรยาเพราะนั้นเมียใหม่ที่ว่ากลายเป็นเมียหลวง นึกออกไหมเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ทีนี้ด้วยความที่เธอมาด้วยการผิดศีลข้อ3ไง ศีลธรรมอะไรมันไม่สูงอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วผู้ชายก็ไปอยู่กับผู้หญิงใหม่ ตอนแรกอยากได้ทำอะไรให้ทำหมดให้จดทะเบียนจดให้ทำอะไรทำให้ซื้ออะไรให้ซื้อที่ดินซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อทองซื้อหยองให้ซื้อให้หมดมันหลงอ่ะ พอถึงจุดนึงอยู่ด้วยกันไปไอ้ความหลงมันหมดแล้วไง พอหมดแล้วมันก็กลับมาไงเบื่ออีหลอบเดิมมันเคยเบื่อเมียแรกมาแล้วทำไมมันจะเบื่อเมียที่สองไม่ได้ถ้าคนมันจะเป็นคนขี้เบื่อซะอย่าง สิ่งที่น่ากลัวคือคนขี้เบื่อรู้ป่ะบางคนนะผู้หญิงบางคนน่ะชอบผู้ชายแบบผู้ชายแบดบอยชอบผู้ชายซ่าๆชอบผู้ชายแบบสนุกสนานคนเหล่านี้เขาจะขี้เบื่ออันนี้เขาชอบอะไรสนุกเร้าใจตลอดเวลาแต่ว่าผู้หญิงบางคนไม่ชอบผู้ชายขี้เบื่อผู้ชายเซ็งๆผู้ชายเนิร์ดๆผู้ชายเอ๋อๆผู้ชายนิ่งๆอุ้ยผู้ชายคนนี้น่าเบื่อจะบอกให้นะคนน่าเบื่อเนี่ยเป็นคนที่เขาอยู่กับความเบื่อได้ เขาอยู่กับความเบื่อได้หมายความว่าเขาอยู่กับภรรยาได้โดยที่เขาไม่เบื่อ เขาจะไม่นอกใจส่วนใหญ่นะจะเป็นอย่างนั้นเพราะเขาอยู่เขาไม่เห็นจะเบื่อเลยแต่คนที่สนุกสนานคนที่เจ้าชู้พูดจาหยอกหมาหยอกไก่หยอกอะไรนะหยอดไปทั่วนะก็ลอกก็ติดไปทั่วคนพวกนี้ชอบอะไรใหม่ๆเสมอ ชอบไปโทรศัพท์รุ่นใหม่ชอบรุ่นใหม่ชอบรถใหม่ชอบของใหม่ๆเสมอเพราะฉะนั้นพอเขาแต่งงานไปเขาเบื่อใครเบื่อเมีย พอเบื่อเมียไปเสร็จปั๊บมีเมียใหม่แน่นอนเขาจะสร้าง story ขึ้นมาว่าเมียเก่าไม่ดีไม่ได้รักอยู่ด้วยความจำยอมไปทำเขาท้องก็ต้องรับผิดชอบจริงๆไม่รักเลยจริงๆไม่ใช่ไม่รักคนเราถ้าไม่รักจะไม่แต่งงานนะคะถ้าเขาแต่งงานนะคือเขารักแต่เขาเบื่อพอเขาเบื่อเสร็จเขาไปได้คนใหม่ใช่ไหม <coughs> แล้วไปแต่งกับคนใหม่แต่คนเก่าไม่ได้จดทะเบียนเขาแต่งกับคนใหม่เพราะคนใหม่ก็กลายเป็นเมียหลวงจ้ะทีนี้พออยู่มาแล้วมาเบื่อคนใหม่อีกทีนึงนะ เขานึกขึ้นได้เออว่ะนี่ก็เบื่อ นี่ก็เบื่อ กลับไปหาคนเก่าแล้วกันอย่างน้อยก็มีลูกด้วยกันลูกเรียนจบลูกมีเรื่องมีราวบางคนกลับไปเพราะลูกทำงานลูกมีเงิน ไปขอความช่วยเหลือมีจริงๆค่ะพอตัวเองอายุเยอะขึ้นแล้วหางานไม่ลูกมีเงินกลับไปหาลูกสุดท้ายกลับไปอยู่คืนดีกับเมียเดิม คือกลับไป หาลูกไปอยู่กับเมียเดิมทีนี้ กลายเป็นว่า เมียปัจจุบันที่เป็นเมียหลวง จะไปฟ้องศาล ว่าเมียหลวงเมียเดิมเป็นเมียน้อย ก็เป็นเมียน้อยแต่ปรากฏว่าดีท่าไหนไม่รู้ครูก็จำไม่ได้ว่าลูกอันนี้ทนายเล่านานแล้วสุดท้ายศาลยกฟ้องเพราะศาลถือว่าเขากลับไปหาลูกเขา เป็นครอบครัวของเขาเดิมอยู่แล้ว ใช่ป่ะ เลยกลายเป็นว่าเธอไม่เหลืออะไร เธอนะสุดท้ายก็คือเธอ ตัดสินใจหย่า แล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่ผู้ชายอ่ะมาอยู่ด้วยเนี่ยเหมือนถ้าจำไม่ผิดเขาทิ้งเขาจัดการแบ่งทรัพย์สินอะไรเรียบร้อยแล้วเขามาแต่ตัว แล้วพอสุดท้ายผู้หญิงคนนี้อายุเยอะแล้วหมายถึงเมียน้อยนะคุณเรียกไม่ถูกเขาเรียกเมียใหม่ไม่ใช่เมียน้อยสุดท้ายเนี่ยผู้ชายกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาค่ะ เจอเยอะนะ เป็นเล่นไป คือเมียหลวงเนี่ยตอนแรกร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ถูกทิ้งถูกอะไร ผู้ชายไปอยู่กับเมียใหม่ แต่ ท้ายที่สุดความเบื่อมันกลับมา หรือบางทีลูกตัวเองส่วนใหญ่บางคนกลับมาเพราะว่าลูกได้ดิบได้ดี อันนี้บอกตรงๆผู้ชายบางคนเห็นแก่ตัว ตอนแรกอะทิ้งลูกทิ้งเมียไม่เอาลูกไม่เอาอยากตัดช่องน้อยแต่พอตัวอยากสุขสบายไม่อยากจะเป็นภาระ แต่พอเนี่ย เมียเก่าเมียหลวงกับลูกเนี่ยช่วยกัน ปากกัดตีนถีบส่งลูกเรียนจนลูกจบลูกเป็นวิศวะลูกเป็นหมอลูกเป็นได้หน้าที่การงานลูกได้เงินเดือนครึ่งค่อนแสนพอลูกได้ดิบได้ดีบางคนไปมันมีบางรายนะลูกไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ไปบางคนลูกชายไปเป็นช่าง ไปเรียนช่างแล้วก็เปิดอู่ซ่อมรถพอลูกมีตังค์เท่านั้นแหละ อันนี้คือพูดถึงในอนาคตหมายถึงที่พูดนี่หมายถึงว่าเป็น10ปีหลังจากเหตุการณ์นะไม่ใช่ว่าปี2ปีนะคือเขาทิ้งลูกทิ้งเมียเขาเมื่อ10กว่าปีประมาณ20ปีที่แล้วตอนอายุ30แบบทิ้งลูกทิ้งเมีย แต่พอตัวเองอายุ50กว่าจะ60ลูกเป็นเจ้าของอู่รถยนต์ ลูกสาวทำงานนู่นนี่นั่นมีเงิน ทีนี้ความเห็นแก่ตัวก็เลยทิ้งเมียใหม่กลับไปพึ่งลูกไปขอโทษเมียไปทำแล้วผู้หญิงเนาะคนเคยรักก็อภัยให้นะเพราะว่าแก่แล้วต่างคนต่างแก่นะผู้หญิงก็60ละ ถ้าจำไม่ผิด50-60แล้วผู้ชายก็พอตัวเองอายุเยอะนี่รายได้ก็น้อยลงตำแหน่งนี่เหมือนจะเกษียณแล้วอย่างเงี้ยแล้วพอลูกได้ดิบได้ดีทางนั้นฐานะดีขึ้นก็ไปขอโทษลูกเนี่ยพ่อผิดไปแล้วเนี่ยพ่อป่วยพ่อไม่สบายพ่อไตวายระยะสุดท้ายอะไรก็ไม่รู้อะแล้วบางทีลูกก็สงสารคือลูกก็จะตามใจแม่พอดีแม่ผู้หญิงก็โชคดีที่ได้ผู้หญิงดีถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นนะเขาไม่เอาหรอกอันนี้ผู้หญิงคนนี้ใจดีช่างมันเถอะเลี้ยงมันเหมือนไปอย่างนั้นเลยอย่างน้อยมันก็เป็นพ่อของลูกนะสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ทิ้งเมียใหม่ กลับไปแล้วเมียใหม่ไม่เหลืออะไรเลย คือ ไม่เหลือใครไม่เหลืออะไรเอาผู้ชายที่คิดว่าจะเป็นคู่ชีวิตโน่นพอมันเห็นลูกมันได้ลูกมีเงินลูกเลยกลับไปแล้วเพราะว่าคนที่ทิ้งลูกทิ้งเมียแสดงเขาเห็นแก่ตัวแล้วคนเหล่านี้ชอบกลับไปตอนที่ลูกเต้าประสบความสำเร็จมีเงินมีแล้วจะกลับไป แล้วบางคนเขาก็ก็กลับมาก็เด็กบางคนเขาก็ไม่เอาก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญภาวาสนาส่งแต่สุดท้ายเวรกรรมมันมีจริงมือที่3ที่จริงเข้ามาสุดท้ายเขาก็กลับไปหาครอบครัวเขามีเยอะเหมือนกันแต่จริงๆครูไม่อยากให้เมียหลวงรอไม่อยากให้รอเพราะว่า คุณมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้จริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับทุกครอบครัวหรือเปล่าบางครอบครัวเขาก็ไปแล้วไปเลยนั้นจริงๆเราต้องหันมารักตัวเองเวลาในคลิปหมดอีกแล้วใครต้องการปรึกษาครูนะ 0897456111 แอดไลน์